สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับช่องโชคดีดอน ยูทูบ นำสาระดีๆสู่ท่านผู้ชมครับ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สิบแปดนาฬิกาครับ มาทักทายพี่น้องอสมทุกคนทุกท่านทั่วประเทศด้วยครับ ช่วงนี้ ก็ทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องโครงการประกันรายได้ข้าวโครงการไร่ละพันชาวนาเป็นส่วนใหญ่ก็ไม่ได้ทักทายพี่น้องอสมมานานนะครับวันนี้ก็มาทักทายมาสวัสดีนะครับ ใกล้วันจ่ายค่าป่วยการแล้วก็เลยมาเล่าเรื่องค่าป่วยการอสมให้ฟังนะครับ เดือนธันวาคมจะรับวันที่เท่าไหร่รับ จำนวนเท่าใด นะจ่ายฌกสอสมเท่าใด อันนี้น่าสนใจครับ ก็ วันจ่ายเงินอสมครับ ยังรับ หนึ่งพัน บาทอยู่นะครับค่าป่วยการอสม ส่วนการจะเพิ่มเป็น หนึ่งพันห้าร้อย บาทตลอดชีพนั้น ก็ต้องดู รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขนายสาธิตปิตุเตชะท่านจะดำเนินการขับเคลื่อนได้ ยังไงต่อไปเพราะว่าจะไปเสนอ แล้วก็ให้ นายกรัฐมนตรีเห็นชอบโน่นนี่นั่น แล้วก็หน่วยงานต่างๆที่พิจารณาโครงการอยู่มีกระทรวงการคลังสำนักงบประมาณอะไรก็แล้วแต่จะมีการพิจารณากันก่อนเสร็จแล้วถ้าหากว่าผ่านความเห็นชอบไปเป็นขั้นเป็นตอนก็จะมีการเสนอไปแล้วก็มีการอนุมัติ ถ้าอนุมัติก่อนอสมจึงจะได้ หนึ่งพันห้าร้อย ตลอดชีพนะครับ แต่ตอนนี้ยังไม่ได้นะครับยังรับ หนึ่งพัน อยู่ซึ่งวันที่ สิบห้า ธันวาคมนี้จะเป็นการรับค่าป่วยการของเดือนพฤศจิกายนที่สิ้นเดือนไปแล้วก็มารับกลางเดือนธันวาคมก็รับวันที่ สิบห้า ธันวาคมนะครับ หนึ่งพัน บาทเป็นค่าป่วยการ ของเดือนพฤศจิกายน หกสี่ นะครับรับ หนึ่งพัน บาทไปก่อน ส่วนข่าวดีเป็น หนึ่งพันห้าร้อย อันนั้นเป็นเรื่องอนาในอนาคตรอฟังข่าวดีกันต่อไป จะได้หรือไม่ได้ก็เป็นกำลังใจให้กับอสมและเป็นกำลังใจให้กับรัฐมนตรีช่วยให้ท่านไปดำเนินการนะครับ ประเด็นค่าป่วยการวันรับ ทราบแล้วนะครับ สิบห้า ธันวาคมนะครับ ส่วนค่าตอบแทนเสี่ยงภัยโควิด สิบเก้า ยังไม่ได้อนุมัตินะครับตอนนี้ อาจจะมีข่าวดีวันที่ สิบสี่ ธันวาคมนี้ก็ได้เพราะวันที่ สิบสี่ ธันวาคมนี้เป็นวันประชุมคณะรัฐมนตรี เรื่องนี้ จะถูกเสนอเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีวันที่ สิบสี่ ธันวาคมหรือไม่รอฟังข่าวอีกครั้งค่าตอบแทนเสี่ยงภัยโควิด สิบเก้า นะครับ อ้าวต้องรออนุมัติเหมือนกันนะครับ ส่วนรายจ่ายเดือนนี้ครับพี่น้องอสมรู้แล้วรายรับมีเพียง หนึ่งพัน นะค่าตอบแทนเสี่ยงภัยโควิด สิบเก้า ยังรออนุมัติจากคณะรัฐมนตรีอยู่ ส่วนรายจ่ายเดือนนี้มาดูจ่าย สองร้อยห้าสิบสองบาทห้าสิบสตางค์นะครับเนื่องจากมีพี่น้องอสมที่เป็นสมาชิกฌกสอสมเสียชีวิต ห้าร้อยห้า รายต้องหักไปช่วย สองร้อยห้าสิบสองบาทห้าสิบสตางค์ สำหรับคนที่ไม่ค้างจ่ายเดือนก่อนๆเลยก็หัก สองร้อยห้าสิบสองบาทห้าสิบสตางค์นี่แหละครับส่วนคนที่ค้างจ่ายอาจจะหักของเก่าที่ค้างด้วย นะครับ ตอนนี้สมาชิกฌกสอสมแห่งประเทศไทยมีอสมสมัครเป็นสมาชิกแล้ว แปดแสนเจ็ดหมื่นสี่พันสามร้อยสิบ คนนะครับ หากอสมเสียชีวิตนะครับทายาทจะได้รับ สี่แสนสามหมื่นเจ็ดพัน หนึ่งร้อยห้าสิบห้า บาทนะครับ สำหรับอสมที่เสียชีวิตแล้ว ห้าร้อยห้า คน นะครับทางสมาคมจะโอนให้ภายในไม่เกินวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมหลังจากหักจากเพื่อนสมาชิกได้วันที่ สิบห้า ธันวาคมก่อนหักได้เท่าไหร่ก็โอนไปเท่านั้นนะครับส่วนที่เหลือก็จะตามหักในคนที่หักยังไม่ได้และจะโอนให้ทายาทให้ครบ สี่ สาม เจ็ด หนึ่ง ห้า ห้า ภายใน เก้าสิบ วันนับจากวันโอนครั้งแรกครับ รายชื่อผู้เสียชีวิตแนบไว้ที่ลิงก์คอมเมนต์แรกนะครับเป็น ข้อมูลจากสมาคมฌกสอสมแห่งประเทศไทยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ